สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ ไหว้ไม่สวยเขาก็ว่าเรานะต้องไหว้สวยๆสวัสดีครับ วันนี้ รายการเลาะซอยนะครับ ก็พาท่านผู้ชมมาพบกับบรรยากาศที่ เป็นบ้านจัดสรรนะครับ ไม่ไกลจาก ตัวเมืองอุบลราชธานีนักนะครับ ที่นี่ชื่อว่าโครงการศุภาลัยโมด้า ซึ่งศุภาลัยเนี่ยเขามีจังหวัดอุบลเนี่ยมีอยู่หลากหลายอยู่หลายโครงการ ซึ่งแต่ละโครงการก็เป็น feel ที่หลากหลายกันไปนะครับ วันนี้เรามา งาน แนะนำ นะครับ แนะนำสินค้าของเขาคือที่พักอาศัยของเขานะครับ เราก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมศุภาลัยโมด้านะครับ ที่ผมยืนอยู่นี่เป็นสระน้ำบริเวณเป็นที่รวมของ ผู้ที่พักอาศัยที่นี่เป็นศูนย์นะฮะศูนย์กลางมีฟิตเนสนะฮะมีสระว่ายน้ำมีสนามเด็กเล่นนะครับ
นี่เป็นวันดีเป็นวันมงคลนะครับของเรานะ
ครับ แล้วก็เดินทางมาหาใครดีเอ่ย วันนี้ผมจะคุยกับใครได้ครับ
ครับผม
เจ้าของ
ฝั่งโน้นเลยครับผม
สาวๆทางโน้นเลยใช่ไหมฮะ
สาวๆฝั่งโน้นเลยครับ
ครับผม ครับพี่ สวัสดีครับจากรายการเลาะซอย
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้ว
ค่ะ
วันนี้ผมจะมีโอกาสได้พูดคุยกับโครงการโมด้า กับผู้บริหารท่านใดครับ
อ่า
ให้ความรู้หน่อย
ไม่
ทั้งสองท่านหรือเปล่าหรือท่านไหน
เป็น
ค่ะ
กัน
ทั้งสองท่านเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ครับผมโครงการโมด้าเนี่ยเปิดเป็นทางการเมื่อไหร่ฮะ
สะดวก คือถ้าเปิดเป็นทางการจริงๆก็คือเมื่อ 2 ปีที่แล้วค่ะตั้งแต่
ผมว่าเรานั่งคุยไปด้วยดีไหมฮะ
ได้ค่ะ
อาหารน่าอร่อยผมเป็นอาหารชอบนั่งฮะ
ขนม ค่ะก็เปิดมาประมาณ2 ปีได้แล้วค่ะ
สำหรับอุบลนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ศุภาลัยอุบลมีกี่โครงการแล้วครับพี่
ตอนนี้เรามีครบ3โครงการแล้วค่ะ
ตั้งนานไม่ทราบชื่อเลยครับคุณต้อมนะฮะ
ค่ะต้อง
ค่ะ
ว่าคุณพี่อะไรฮะ
หน่อยค่ะ
คุณหน่อยแล้วก็
มะนาวค่ะ
ท่านผู้ชมครับคุณมะนาวนี่เคยผ่านเวทีการประกวดหลายเวทีแล้วนะครับ
<laughs> ประกวดมา
ไม่ว่าจะเป็นเวทีช่วยเหลือเด็กพิการทางภาคใต้นะฮะก็ไม่ได้รับรางวัลที่หนึ่งมาเงินรางวัลทั้งหมดมอบให้เลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว ค่ะรอบนี้ก็อาจจะขึ้นก็ได้
ใช่ไหมคะวัดอะไรครับ
ชนะแน่เลยค่ะถ้าขึ้น
ใช่
ขอโทษนะฮะเขาลงให้วัดไม่ใช่ลงให้ที่เที่ยวนะฮะ อันนี้เขาบอกลงให้ฐานะหน้าผับผมก็งงนี่ประกวดอะไร <laughs> คุณเล่นครับคุณเล่นเอามาพูดถึงโครงการศุภาลัยโมด้านะครับ
ค่ะ
บริเวณนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการ
คือเป็นเขต
ในสามโครงการที่เรา
ค่ะ ใช่
this year ที่ปีนี้เราจะต้องเปิดให้ทันหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมนี่คือโครงการที่สองที่คาดหมายว่าจะเปิด
คือจริงๆแล้วโครงการนี้เป็นโครงการแรกที่บริษัทศุภาลัยตั้งใจจะมาเปิดที่อุบลเลย
โอ้
ค่ะ
เป็น target แรกเลยเป้าหมายแรก
ใช่
ใช่
เลยครับผมครับผม
ใช่
แล้วก็โครงการที่สองก็จะเป็นศุภาลัยวิวค่ะ
วิวที
ที่ถ่นนสุขาสงเคราะห์
เราไปเจอ อ่าฮะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า
ตรง
แล้ว
ฮะ
หน้ากองบิน
โครงการที่สามก็จะเป็นศุภาลัยเบลล่าค่ะ
ครับ เบลล่าผมไปมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ล่าสุดที่เราเปิดตัว
ครับผมครับผม ที่นี่เนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ที่นี่อยู่ที่ประมาณ 43 ไร่
นะฮะแล้วมีโครงการเท่าไหร่ฮะกี่โครงการ
บ้านอยู่ที่ประมาณ 250 หลังเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมดนะคะ
250หลัง วันนี้พร้อมที่จะ จำหน่ายกี่หลัง
ตอนนี้มีบ้านพร้อมขายอยู่ทั้งหมด 60 หลังค่ะ
60 หลังวันนี้คือวันที่เราจะมาเปิดตัว60หลังนั้น
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามารถจับจอง เป้าหมาย target ที่คุณอยากจะให้เราสร้างในรูปแบบนี้ได้อีก
ได้อีกค่ะ
100กว่าหลัง
ค่ะ
นะฮะ
แล้วเราวันนี้เรายังมีบ้านซีรีส์ใหม่ ซึ่งจะเป็นบ้านที่รองรับกลุ่มลูกค้าที่มีสมาชิกเยอะหรือมีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ
อ่าฮะ
ซึ่งจะมีห้องนอนที่ 4 ด้านล่าง
ครับผม
นะคะ ในราคา วันนี้เราเปิดตัวในราคา 3.59 นะคะ
3.59
พร้อมแอร์ทั้ง 3 ห้องนอน
ครับคุณครับกลุ่มเป้าหมายของโครงการ
นะคะ
โมด้าเนี่ยเป็นกลุ่มไหนฮะที่เหมาะที่จะควรจะมาใช้บริการของศุภาลัยเนี่ย
กลุ่มของศุภาลัยโมด้าเลยจะเป็นกลุ่มครอบครัวที่ เริ่มขยายครอบครัวย้ายออกมาจากครอบครัวเดิม
คือมันจะเริ่ม
เริ่มแต่งงาน
โตขึ้นแล้วนะ
เริ่มโตขึ้นมีลูกสอง
ไซส์บ้านที่จะคือเรา
ใหญ่ใหญ่ขึ้นและ
หาก็คือเหมาะสำหรับกี่ท่านนะ4 ถึง 6
4 ถึง 6ค่ะ
ครับผม
มีผู้ใหญ่หรือไม่สามารถเดินขึ้นลงได้ อันนี้ก็จะสะดวกเหมือนกัน
เพราะเรามีเตรียมไว้ให้ด้วย
ก็จะเป็นห้องนอนด้านล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมเห็นเข้ามาเมื่อกี้ครับระบบความปลอดภัยนี่ผมให้100 คะแนนเต็ม
ค่ะ
นะฮะเรา บอกว่าเรามาร่วมงาน เรียกอะไรนะฮะวันนี้เปิดตัว
วันนี้เป็น
ค่ะ
มาเปิดตัว
Open House ค่ะ
ทางพี่ที่อยู่ข้างหน้าประตูก็ รู้ใช่ไหมเอาบัตรประชาชนมา แล้วก็มา take note
ค่ะ
take note เสร็จแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวออกมาแล้วคุณต้องมาปั๊มนะ ให้เราก็ถามว่าทำไมต้องทำนี้เราเป็นแขกที่เชิญมาเขาบอกว่า เป็นระบบความปลอดภัยของที่นี่
ใช่ค่ะ
นะฮะไม่งั้นแฝงตัวเข้ามาแล้วมา เอาอะไรออกไปเราไม่ทราบโอเคตรงนี้เราให้100%ที่ขนาดยังไม่ได้เปิดเป็นทางการนะท่านผู้ชมยังขนาดนี้เลยนะฮะโอเคเลยครับนี้แล้วระบบสาธารณูปโภคล่ะครับ
ระบบสาธารณูปโภควันนี้ที่เราจัดงานก็คือจะเป็นคลับเฮาส์
อืม
นะคะจะมีฟิตเนสสระว่ายน้ำนะคะพร้อมสวนสาธารณะพื้นที่สีเขียว
ครับผม พวกนี้เขาไม่ยอมให้ผมลง เขาบอกว่าจะลำบากพี่ๆเดี๋ยวก็หาน้ำมาเติมอีกเพราะน้ำจะล้นออกมาจากสระ เลยบอกไม่เล่นก็ได้ นะฮะ วันนี้ประมาณการ <coughs> กลุ่มเป้าหมายสวัสดีครับ กลุ่มเป้าหมายกี่ท่านนะฮะวันนี้
กลุ่มเป้าหมายวันนี้
ที่ search ดูสาวๆตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะน้อยใจ
สาวๆพร้อม
ใครเขาได้น้ำคนละ
ครับ
ที่จะรับลูกค้า
แก้ว
กลุ่มเป้าหมายที่เราเชิญมาเนี่ย เท่าไหร่ฮะประมาณกี่ท่านในวันเนี้ย
คือจริงๆเป็นการประชาสัมพันธ์ทั้งลูกค้าเก่านะคะ
อ่า
และลูกค้าใหม่
ครับ
ที่ยังไม่เคยเยี่ยมชมโครงการและ
ครับ
ลูกค้า ที่พักอาศัยเข้ามาอยู่ในโครงการแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ๋อมาเชิญมารับอาหารร่วมรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็ได้แนะนำตัวโครงการไปด้วยนะฮะ
รับประทานอาหารค่ะ ใช่
วันนี้ผู้บริหารมาไหมครับ
วันนี้มีผู้บริหาร
ระดับสูงมาไหม มาเป็นประธานด้วยนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราคงจะได้พูดคุยกับท่านผู้บริหารนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเดินไปชมทางนู้นก่อนนะฮะ
ได้ค่ะ
น้อง มะนาวนะ มีอะไรจะพูดคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับ
ค่ะก็ อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการเราได้นะคะคือบ้านเราสวยสระว่ายน้ำเราน่ารัก อีกอย่างหนึ่งคือมีฟิตเนสครบครันค่ะก็คือเป็นชีวิตที่ทันสมัยแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยราคาที่ โอเคมากๆเลยค่ะ
ใครเป็นคนสอนฟิตเนสฮะ
อะไรนะคะ
คุณมะนาวสอนเองไหมฮะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
มีซุมบ้าไหมฮะ
<laughs> ซุมบ้าเลยใช่ไหม
มีไหมฮะมีไหม
ที่จอดรถเรามีนะคะ
เดี๋ยวเราไปเต้นซุมบ้ากัน <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปชมทางนู้นนะฮะโครงการนะครับ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านครับ เดินมาแล้วนี่มาเจอคุณอะไรฮะ
ออฟครับออฟ
คุณน้องเชิญข้างในฮะแอร์เย็นๆผมเจ้าของสถานที่เองฮะวันนี้
เจ้าของสถานที่เอง
คุณน้องเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
ของผม
ฮะ
ส่วนตัว
ครับ
นะครับก็คือไม่ได้อยู่ที่นี่ครับแต่ว่าเข้า
ครับ อ๋อไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่
มาเยี่ยมชมโครงการด้วยนะครับ
อ๋อมาชมโครงการ
ใช่ครับใช่
ตายละตายละคุณน้องโทษนะฮะขอโทษนะครับช่วยแนะนำตัวเองกับทาง
อ๋อครับ
ท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับสวัสดีนะครับผมวิศรุตสวัสดิ์บอลนะครับหรือในนามรู้จักกันก็อาจารย์ออฟนะครับก็ทำสื่อทำ ad นะครับในโครงการของศุภาลัยนะครับแล้วก็รับทำสื่อทั่วไป
ครับผม
ในจังหวัดอุบลนะครับ
ครับ
ก็ อีกอาชีพหนึ่งก็เป็นอาจารย์ด้วยนะครับก็เลยเขาก็เลยเรียกว่าอาจารย์ออฟครับ
คุณก็บอกเขาสิว่าวันนี้เรามีโอกาสได้พบกับ อาจารย์ อะไรนะ อาจารย์ปอ
อาจารย์ออฟครับ
อ๋อ หน้าเขาเหมือนนะ ท่านผู้ชมลองโค้ดหน้าเขาดิคล้ายๆไหมดาราท่านหนึ่งอะซึ่ง
เอาซะเขินเลย
อยู่บุรีรัมย์นะฮะ คุณปอทฤษฎีผมว่าเขาคล้ายๆนะผมเลยต้องเรียกไม่ถูกเลยเขาชื่ออะไรกันแน่สรุปแล้วคุณใช้ชื่ออะไรกันแน่
อ๋อผมชื่อออฟครับ
อาจารย์ออฟนะฮะ
ครับ
คือหนังที่ผ่านมานี่เล่นมากี่เรื่องนะครับคุณออฟครับ
ผมเป็นอาจารย์ครับ
เอาใช่ใช่โอ้ยเราก็นึกว่าเป็นดารานะนึกว่าเป็นดาราดังนะฮะ
ครับ ครับ
อาจารย์ออฟนี่ <coughs> จบมาเกี่ยวกับด้าน
จบโรงแรมครับ
มันไม่เกี่ยวอะไรกับงาน entertain ที่คุณพยายามจะบอกผมว่าคุณทำหน้าที่เกี่ยวกับแผ่นป้ายอะไรพวกนี้
ชอบออกแบบครับ
ชอบออกแบบนะฮะ
จบโรงแรม
อือหือ
ต่อวุฒิครู
วุฒิครู
ปอโท
ปอโทอีก
ครู
ครูฮะ
ครับผม ครับ
อิ่มละอิ่มละสำหรับการศึกษาพอละ คราวนี้มาหาประสบการณ์จริงละ
ก็ ครับการศึกษามันเป็นงานของส่วนรวมครับ
นะฮะ โอเคคราวนี้ผลงานที่เราทำมานี่กี่ปีแล้วฮะ
ครับ เปิดร้านมาได้เกือบ10 ปีแล้วครับผม
10 ปี
ครับผม
ผลงานที่น่าภูมิใจที่สุดคือ งานพวกนี้เกี่ยวกับคุณเนี่ย
งานผลงานที่ภูมิใจนะครับก็มีงานระดับพวกกีฬาระดับชาติอะไรพวกนี้ครับ
ครับ เคยไปร่วมกับเขาด้วย
ก็คือทำสื่อทำอะไรให้ประมาณ
เกี่ยวกับอะไรฮะสื่อคือ
สื่อคือ พวกตกแต่ง
อืม
แล้วก็ได้ออกแบบนิทรรศการออกแบบสื่อ
อืม อ่าฮะ
วางแผนการตลาดให้เขาวางแผนการประชาสัมพันธ์ให้
อ๋อฮะ
ประมาณนี้ครับแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งที่เราภูมิใจก็คือเราได้ไปตกแต่งงานที่สปป.ลาวเป็นเหมือนกับการบิว
อืม อืม
โครงสร้างทั้งบิวงานตกแต่งทั้งห้างเลยอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราได้เริ่มจากศูนย์พร้อมกันกับเขาแล้วเราได้ตกแต่งกับเขาหมดเลยก็เป็นความภูมิใจส่วนหนึ่งเพราะมันอยู่ต่างประเทศด้วย
อืม อืม อืม
ครับผม
ผลงานที่อุบลที่คุณภูมิใจที่สุดเนี่ยถ้าผู้ชมได้สามารถ สัมผัสได้นี่คือที่ไหนฮะผลงานที่คุณทำไว้เนี่ย
สัมผัสได้ใช่ไหมครับก็หลักๆนะครับเอาเป็นลูกค้าใกล้ตัวเราเลยที่หนึ่งก็จะเป็นของศุภาลัยนี่แหละครับที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็คือเราดูแลในด้านสื่อแล้วก็
ที่มองเห็นได้ อืม ครับ ครับ อ่า
ช่วย ดีไซน์วางแผนช่วยด้วย ในเรื่องการ วางจุดอะไรต่างๆแล้วก็ survey
ครับ ครับผม
ครับผม หลักๆครับผม
และครับครับ
หลักๆของเราจะเป็นเกี่ยวกับไม่ใช่แค่ทำป้ายครับเรามี service ด้วย
อืม อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ช่วยลูกค้าวางแผนช่วย
อ่าฮะอ่าฮะ
เนี่ย
คือคุณ get ไอเดียมา
ให้คำปรึกษาได้ด้วย ครับ
เราก็จะตอบโจทย์คุณ
ใช่ครับ
<coughs> อะไรที่เรามีความรู้ว่าใช่ไม่ใช่ก็จะบอก
ครับผม
และในช่วงในอนาคตต่อไป ในคอนเซปต์ต่อไปของอาจารย์ออฟเนี่ยมองไว้ว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมเสริมจากงานโฆษณาชิ้นนี้ฮะ
มากกว่างานโฆษณาก็คือการสร้างคุณค่าให้กับชิ้นงานของเรา
อืม
ครับ แล้วตอนนี้ คือเราจะ ต้องก้าวนำเทรนด์อยู่เสมอ
ครับ
ถึงจะเป็น สินค้าที่ไม่มีวันตาย
อ่ะ
ก็คืออย่างตอนนี้ เป็นงาน ad ทั่วไปร้านป้ายอะไรเยอะแยะมากขึ้นมาเราก็จะมีนวัตกรรมใหม่ๆที่ ออกมาตอบโจทย์ลูกค้าแล้วก็สามารถสร้า
อืม คู่แข่งขันด้วยนะฮะตรงนี้
งคุณค่าให้งาน
ครับผม
ครับผมประมาณนี้
ถ้าท่านผู้ชมจะติดต่อกับอาจารย์ออฟได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับเพจเบอร์โทรศัพท์นะฮะช่วยแนะนำครับ
ครับผม ครับก็ หลักๆง่ายๆเลยนะครับที่ออฟฟิศของผมก็จะอยู่ตรงข้ามกับปั๊มบางจากแถวโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นะครับ
อยู่ใกล้ออฟฟิศผมเลยนะ
อยู่ถน นแจ้งสนิทนะครับอยู่ใกล้ๆออฟฟิศนะครับวีเคเบิลก็ใกล้ๆกัน
อ่า วีเคเบิลครับ
นะครับ
ของคุณจะอยู่ตรง
ก็ ตรงข้ามกับปั๊มบางจากพอดีเลยครับ
หามาจากเลยสงวนชัยไป
ครับ ครับผม
นะฮะเลยสำนักงานนักการเมืองท่านหนึ่งไป
ไม่
รอพาณิชย์บริษัทรอพาณิชย์ไป
ก่อนถึงรอพาณิชย์ครับ
ก่อนถึงรอพาณิชย์นะฮะจะเป็นตัวตึกอยู่ตรงแถวนั้นนะฮะ
ครับก่อนถึงรอ ครับใช่ครับใช่ครับ
มองเห็นเด่นเด่นถนัดตาว่า
เด่นถนัดตาว่าสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์พวกงานอะไรต่างๆกองเต็มหน้าร้านอยู่เสมอ
เออ แสดงว่าก่อนถึงคุณหมอชายเดียว ร้านสัตวแพทย์หมอชัยเดียวก่อนถึงเนาะของผมก่อนถึงนะครับผมท่านผู้ชมครับสามารถไป
ครับครับครับ
พบปะพูดคุยนะฮะทางเพจ
เพจร้านป้ายอุบลพาวเวอร์ไซ
ครับผมสามารถ
ครับ หรือเบอร์โทรนะครับ
ครับเชิญครับ
088ครับ
ครับ
851 3800นะครับก็คือติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับหรือถ้าอยากไม่สะดวกก็อยากจะเข้าไป
อ่าฮะ
เอาไอเดียอะไรมาแชร์กันก็แวะเชิญที่ออฟฟิศได้นะครับผม
โทรเข้าไป อยากให้คำแนะนำบอกพูดคุยนะฮะเดี๋ยวคุณอ๊อฟจะดูแลกันนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอ๊อฟครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ขอบคุณคุณพี่ครับ
โอกาสหน้าเดี๋ยวจะไปเยี่ยมที่ออฟฟิศ
ครับผม
นะครับไปทานกาแฟไปชิมกาแฟใน รายการของมุมกาแฟบ้างละ
ได้ครับได้
เดี๋ยวไปขอความรู้
ยินดีครับ
ในเรื่องของที่คุณท็อปได้เรียนมาแล้วก็10 ปีจากการโฆษณาว่าทิศทางในจังหวัดอุบลราชธานีที่คุณออฟมองนี่จะเป็นยังไงในโอกาสหน้าคุณจะได้แวะไปพูดคุยกันในมุมกาแฟครับ
ครับผม ครับผมครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรา เดินไปอีกท่านหนึ่งเมื่อกี้ผมเห็นมีท่านมาทำลูกโป่งอ่ะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ท่านลูกโป่งนะที่นี่นะครับ น้องคนนี้น้องครับน้อง ทำงานอะไรที่นี่ฮะทำไมไม่ยอมไปทำงานเลยครับ
อ๋อนั่งพิมพ์ข่าวอยู่ครับผม
น้องเป็นนักข่าวนะ
ใช่ครับผม
อยู่บริษัทอะไรครับ
วีเคเบิลครับ
เอาโหอยู่ด้วยกันจำหน้าไม่ได้หล่อขึ้นนะฮะคุณกฤษนะฮะคุณกฤษนะฮะเป็นนักข่าวนะครับของวีเคเบิลสวัสดีก็มาร่วมงานด้วย
โอ้ยแน่นอน โอ้พระมาแล้วครับ
เดินมาแล้วพอดีเห็นพี่
อ้าว
หลวงพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับอ่ะอ่ะฮะ
เอาเห็นใส่เสื้อคล้ายๆกันมาพร้อมกัน
อ๋อครับครับผมไม่ใช่หลวงพ่อครับไม่ใช่หลวงพ่อครับผมครับ
ผมนึกว่าเห็นนิมนต์มาพร้อมกันเลยพี่มาทางนี้หน่อยแล้วกันแสงมันไม่จ้านะครับพี่
ครับ ครับผม ครับครับ
เรามาพูดคุยตรงนี้นะเดี๋ยวเรามานั่งพูดคุยกันนะครับ พี่แนะนำตัวเองนะครับกับรายการ
ครับผม
เลาะซอยเหรอครับ
สวัสดีครับผมเล็กครับผมเล็กหรือพี่เล็กลูกโป่งครับผม
เชิญเลยครับพี่ครับ พี่เล็กลูกโป่งนี่คือลูกโป่งของเขานะเดี๋ยวเรามานั่งตรงนี้กันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมใช่ครับครับครับ
คุณกิตผมขอโทษด้วยนะ ขอแย่งเก้าอี้หน่อย
ครับ
เชิญนะพี่เชิญนั่งคุยกันหน่อยนิดนึง
ครับครับผมครับผม
วันนี้รายการเราได้รับเกียรติจากพี่
พี่เล็กครับผม
เล็กครับธุรกิจนี้นี่
ครับ
เป็นมายังไงฮะถึงได้มาทำธุรกิจตัวนี้
อ่า ตัวลูกโป่งเนี่ยตอนแรกไม่ได้ตั้งใจทำเป็นธุรกิจอะไรครับผมคือเราฝึกบิดเพราะว่าชอบเฉยๆคือโดยปกติจะเป็น
บิดเหรอตอนแรก เดี๋ยวเรามันเป็นยังไงนะพี่เล่า
ครับ
concept ของลูกโป่งไอ้พวกนี้ให้ผมฟังหน่อย
ครับ
เดี๋ยวผมจำได้ว่าตอนเด็กๆมันจะมีสองอย่าง
ครับ
ลูกโป่งสวรรค์ลูกโป่งสวรรค์
ใช่ครับใช่
ขับผ่านแก๊สจืด
ครับถูกครับแบบนี้
อีกอย่างหนึ่งคือ มาเด้อลูกโป่งลูกโป่งสูบยางลมมาจืดจืดจืดปั่นจักรยานขาย
อ่าครับ
นั่นก็ขายเป็นก้อนกลมๆคนละสองมันแตกต่างกันยังไง
ลูกโป่งคือลูกโป่งอ่ะเนื้อเดียวกันต่างแค่ลมที่อยู่ด้านในต่างกันแค่นั้นเอง
อันตราย
อันตรายไหม
อันไหนอันตรายกว่า
แก๊สอันตรายกว่าแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีแก๊สที่นำเข้าจากต่างประเทศ
ครับ
เขาเรียกว่าแก๊สฮีเลียม
นั่นมาถึงสมัยนู้น
อ๋อสมัยโน้นเนี่ยอันตราย
ไม่พอที่พี่พูดมาว่าอันตราย
อ่าครับอ๋อมาถึงสมัยโน้นใช่ไหมครับ
มันอันตรายใช่ไหม
ถ้าถามว่าอันไหนอันตรายกว่าอันนั้นอัน อันตรายครับในกรณีที่มันรั่วนะครับถ้าไม่รั่วไม่เป็นไร
แต่ทุกวันนี้
ครับ
ธุรกิจนี้เปลี่ยนแปลงไปเยอะความทันสมัย
ใช่ครับ ครับ
ความ safety แล้วก็เปลี่ยนมาเขาเรียกว่า
ครับ
ลูกโป่งอะไรฮะภาษาของพี่
เป็นลูกโป่ง ลูกโป่งอันนี้คือลูกโป่งอัดแก๊สครับแต่ว่าเป็นแก๊สฮีเลียม
ก๊าซ
ครับผม
มีเดียม
ฮีเลียมครับ
ฮีเลียมแก๊สตัวนี้คือ
ใช่ครับฮีเลียม มันเป็นแก๊สเฉื่อยครับคือมวลของแก๊สตัวนี้คือเบากว่าอากาศ
อ่า
เขาก็เลยลอยแค่นั้นเอง
มีผมไหมว่าจุดจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไม่มีผลอะไรเลยครับ
เอามาจอด
เหมือนเหมือนลมปกติเลยครับ
เอามาจอดมีอะไรไหม
ใช่ครับ
อะไรเงี้ยเอาลองมาจอดดู
เอา จุดเทียน จุดเทียนแล้วก็เจาะรูเทียนดับครับแต่ไม่ติดไฟครับไม่อะไรเลยครับ
อ่า อ๋อก็คือมันรวมครับ
รวมกับอากาศปกติ
รวมอากาศเข้าไปเลยเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ไปเลยเป็นอากาศเสียไปเลยตรงนี้
ใช่ครับใช่ ครับผม ครับผม
มีแนวคิดยังไงถึงมาทำธุรกิจตัวนี้เดิมทำอะไรอยู่
เดิมเนี่ยเป็นเซลล์ครับขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขายแอร์ตู้เย็นอะไรพวกนี้ครับ
เฮ้ยแต่หน้าคุณน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นจริงนะ
ครับ
คุณท็อปเขาบอกว่าพี่
ครับ
เขาไม่ใช่นักมวยเหรอมาร่วมงานผมไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่
อ๋อ ไม่ครับไม่ ต่อยมวยไม่เป็นครับผมพูดขาดด้วยซ้ำครับ
<laughs> เป็นช่าง
ครับผมครับผม
เก่าแล้วก็
ครับ
แล้วยังไงถึงมาตรงนี้มันมากันได้ยังไงว่าช่างแอร์กับตรงเนี้ยคนละเรื่องเลยนะ
มันเป็นความบังเอิญครับเป็นความบังเอิญคือเราทำงานที่บริษัทมีจัดบูธออกอีเวนต์แล้วเขาจ้างตัวตลกมา
อ่า
อืม
คือแต่งตัวเป็นสีสีสันๆนะครับแล้วมาบิดลูกโป่งอยู่ในงานของผม
อืมอืม อืม
ก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่เขาทำอยู่เราน่าจะทำได้ ก็เลย
แรกๆเลยคุณไปใส่ไอ้จมูกแดงเลย
ยังครับยังก็คือเห็นยืนดูเขาทำอยู่แล้วเราก็ขายของทำงานปกติ
อ่า
แต่พอเห็นเขาทำปุ๊บแล้วรู้สึกว่าตัวเราน่าจะมีความสามารถที่จะทำได้
คุณไปเรียนรู้ยังไงอ่ะ
อันดับแรกคือถามพี่คนนั้นก่อนเขารับสอน
เดินไปทางไหนพี่สอนผมหน่อยอย่างเงี้ย
ก็คือไปถามว่าพี่ครับแบบนี้นะมันเรียนที่ไหน
อ่า
เขาบอกว่าเขารับสอน
แพงไหม
แพงครับ
ตอนนั้นเขารับคุณเท่าไหร่
2 วัน 8,000ครับ
อ่า
ใช่ครับ
2 วัน 8,000มันโหดเกินไปแล้ว
ครับ แต่
ได้วิชาอะไรมาบ้าง8,000 บาท
ไม่ได้เรียนครับ
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นเรายังไม่มีเงิน
คุณก็ยังฉลาดอยู่เหมือนกันคุณไม่เรียนมาหรอก 8,000
<laughs> คือ
จะบ้าเหรอ
บังเอิญว่าเรายังไม่มีตังค์วันนั้นถ้ามีเรียนนะครับ
มุตายนี่
แต่บังเอิญตอนนั้นยังไม่มีก็เลยกลายว่า
โชคดีไป
หาซื้อลูกโป่งมาแล้วก็ซื้อกระบอกสูบแล้วก็
หรือหลังจากเขาบอก8,000เสร็จ
ครับ
ขอโทษครับพี่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับไปเลยใช่ไหม
<laughs> ไม่ครับไม่ครับ
ไปแล้วก็เข้าไปร้านเซเว่นไปซื้อลูกโป่งมา
ไปซื้อร้านลูกโป่งตามร้านขายขนมแบบนี้เขาจะมีใช่ครับซื้อมาแล้วก็มาลองฝึกบิด
ทั่วไป เนื้อมันไม่ใช่อย่างนี้นะเนื้อลูกโป่งเนี่ย
คนละแบบครับคนละแบบจะเป็นอีกแนวหนึ่งแต่ว่าบิดไม่เป็นครับ
แล้วยังไงต่อ อันแน่นอนละมันไม่มีทักษะอยู่แล้วเนี่ย
พยายามอยู่3 วันพยายามอยู่3วันไม่เป็น ก็เลยไปเปิดอินเทอร์เน็ต
อ่า อ่า
หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตคราวนี้ก็เปิด
อืม
YouTube เขา มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเขาลงในนั้น
อืม
ก็เลยไปติดตาม
ชื่อ
หนังสือชื่อ บิดลูกโป่งมหัศจรรย์ของอาจารย์เป็นต่อ ครับ
แล้วคุณทำยังไงครับเนี่ย
ก็ไปเดินหาซื้อเลยครับ
กลัวไหมบิดตอนแรก
ตอนแรกกลัวไหมไม่ได้กลัวครับแต่บิดไม่เป็นครับคือในความคิดของเราคือครั้งแรกๆถ้าเกิดว่าทุกคนที่ซื้อลูกโป่งมาสูบเนี่ยจะเข้าใจว่า สูบยาวๆไว้ก่อน
ถูก
แต่จริงๆแล้วคือถ้าไปอ่านในหนังสือแล้วเขาจะบอกไว้ว่าไม่ให้สูบยาว
ค่อยมารีดเอา
สูบให้มันพอดี
ค่อยมาคั้นเหมือนคั้นนมจืดจืดจืดคั้นนมวัวเลยรีด
ใช่ครับใช่ครับ ครับครับ ถูกครับแบบนั้นนะครับ
จากวันนั้น
ครับ
จนถึง step ที่ว่าพัฒนามาถึงตรงนี้ใช้เวลากี่วัน
จากหนังสือเล่มนั้นนะครับฝึกอยู่4 เดือนครับ
4 เดือนครับ
ทุกวันทุกวันเลยแบบเหมือนคนบ้าเลย
ตื่นเช้ามาเอาล่ะมีหน้าที่สูบ
ใช่ครับเช้าตื่นมาบิด
แสดงว่าคุณไม่ไปทำงานเลยช่วงนั้น
ทำงานครับ
ด้วย
แต่ว่า
เวลาว่าง
ก่อนไปทำงานเวลาว่างเลิกงานก็ทำ
นะฮะ
อย่างนี้ทุกวันครับจนทุกคนที่อยู่ในรอบข้างคิดว่าผมบ้าครับ
เอาละคราวนี้มั่นใจตัวเองยังไงถึงได้เข้ามาสู่วงการนี้
พอครบ4 เดือนครับ
ครับ
พอจบ4 เดือนปุ๊บก็ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถ
ครับ
ด้านนี้มากพอแล้ว
ครับ
ก็เลยคิดว่าจะไปทำลูกโป่งขาย
อ่า
ตามร้านอาหารเพื่อให้มันได้เงินประมาณว่าได้เงินมา
คือไอตัวตลกเสริมเขานั่นแหละมาหนูหนูมาดูจิ๊ดเอาลูกอะไรลูกนกจากนั้นมานก
เล็กๆน้อยๆใช่ครับใช่ ครับผม ถูกครับถูกครับก็คือตามร้านอาหารหมูกระทะที่แรกที่ไปคือหมูกระทะเลย ก็ ตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าหรอกครับไปวนดู2-3
อาย
วัน
ใช้เวลา
ครับ
นานเท่าไหร่ในธุรกิจ step ที่สองเนี่ยไปลุยตลาดแล้วเนี่ย
step ที่สองคือ 2 ปีครับ 2 ปีจากบิดลูกโป่งปกติ
2 ปี ทั้งอุบลเลยคุณไปทั้งอุบลเลย
จน ไม่ใช่ครับไม่ใช่แต่ก่อนไม่ได้อยู่อุบลครับ
อยู่ที่ไหน
ผมอยู่จังหวัดเพชรบุรี1 ปี
อ่า
มาอยู่อยุธยา2 ปีครับ
คุณก็ตะเวนทำขาโน้นหาโน้น
ใช่ครับใช่ครับ
พอเสร็จจากการบิดเสร็จคิดยังไงถึงจะมาทำไอ้ตัวเนี้ย ไอ้
คือบิด
ตัวรับงานเนี่ย
บิดลูกโป่งตัวตลกบิดลูกโป่งทั่วไปใช่ไหมครับงานเนี่ยมันจะมีเฉพาะช่วงหน้า season ก็คือพวกปีใหม่ ก่อนถึงสงกรานต์เนี้ยจะมีงานหลังจากนั้นจะเงียบครับ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าถ้าเราทำลูกโป่งแบบนี้ด้วยเนี่ย
ครับ
น่าจะทำให้เรามีอาชีพเพิ่มขึ้นอีกชิ้นหนึ่งจะได้ไม่ใช่ว่าได้งานเฉพาะช่วง season แล้วมีเงินอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็คืออยู่เฉยๆไม่มีอะไรทำอะไรเงี้ยก็เลยมาลองทำอันนี้ดูด้วย
ครับ ครับผม
ครับผม
อ๋อแสดงว่าคุณเนี่ยมีความรู้ในเรื่องบิดละอยู่ในวิชาละ
ครับ ครับผมครับ
นะฮะแล้วก็เสร็จต่อมาคือมันตกงานเลย ตกงานแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยก็เลย
ใช่ครับใช่
มา market idea ว่าเอ๊ะเรา
ครับ
สมัยอยู่เพชรบุรีกับเจ้านายบริษัทแกเคยทำ organize อะไรก็คิดว่าจะทำอย่างนี้ดีกว่า
ถูกครับถูก
ก็เลยไปติดต่อลูกโป่งมาแล้วก็มาทำแล้วก็หางานออกไป
ใช่ครับก็
ดีไหม
ค่อยๆขยับขยับถามว่าดีไหมดีครับดี
ดีไหม กี่ปีมาแล้วเนี่ยธุรกิจเนี่ย
ปัจจุบันนี้7 ปีแล้วครับ
อ่าฮะเลี้ยงตัวเองรอดละ
เลี้ยงตัวเองรอดครับ
<coughs> จากตัวคนเดียว
ครับ
มีลูกน้องกี่คน
ไม่มีครับ
ก็ยัง7 ปีก็ยังคนเดียวกันอยู่
ใช่ครับก็คือปัจจุบันเนี่ยคือทำกับน้องชายด้วยให้น้องชายมาช่วยแต่ว่าเราก็ทำอยู่สองอย่างคือทั้งช่างแอร์ก็ยังทำอยู่
เหมือนเดิม
ลูกโป่งก็ยังทำด้วยทั้งสองอย่างเลย
อ่า ครับทีนี้ช่องทางที่ท่านผู้ชม
ครับ
จะเข้าไปพูดคุยกับพี่หรือขอความรู้หรือติดต่องานกับพี่
ครับ
ติดต่อได้ที่ช่องทางไหนบ้าง
ทาง Facebook ก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมแนะนำเลยครับเชิญฮะ
ครับผม Facebook ก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับลูกโป่งอมยิ้มครับในนั้นจะมีทั้ง รูปภาพแบบงานทั้งหลายที่ทำงานทั้งหมดลงมาในนั้น พร้อมกับมีวิดีโอที่แนะนำคนบิดลูกโป่ง
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยมันหาไม่ได้
อืม
ผมก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเราทำเป็นเราจะทำวิดีโอลง
อืม
ปัจจุบันนี้คือทำเป็นวิดีโอคลิปลงในเพจนี้
อืม
ให้คนไปศึกษาว่าบิดลูกโป่งบิดยังไงเริ่มยังไงอะไรเงี้ยลองไปดูได้ครับ
เบอร์โทรศัพท์
หรือเบอร์โทรศัพท์ก็โทรติดต่อได้เลยนะครับ 0800200411 ครับ ผมเล็กลูกโป่งครับผม
ครับขอบคุณคุณเล็กครับท่านผู้ชมครับเลาะซอยของเราวันนี้อีกแล้วล่ะมาเจออะไรที่มันมหัศจรรย์แล้วก็ความคาดหวัง ซึ่งเป็นไปไม่ได้ ก็มีเริ่มต้นจากชีวิตตัวเองเป็นช่างแอร์อยู่ดีๆนะมาเสร็จแล้วก็ไม่ได้ท้อถอยนะแต่แบบจะทำยังไงพัฒนาตัวเองให้มีเงินเยอะขึ้น
ถูกครับ
คิดไปคิดมาอ่ะลองมาไปเห็นเขาทำลูกโป่งไปเรียนไปศึกษาแม้กระทั่งกล้าไม่มีเงินสักบาทเดินเข้าไปถามเขาว่าพี่สอนหน่อย สอนน้องเท่าไหร่8,000ขอบคุณพี่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวละนี่ถือว่าเยี่ยมมากเลยนะแบบกล้าแล้วก็ต่อสู้ตัวเองฝึกถูกฝึกผิดมาตลอดจนถึงวันนี้ใช้เวลาประมาณกี่ปี
ครับผม 7 ปีแล้วครับ
7 ปีแล้วเป็นเจ้าของกิจการตัวเองนะครับตอนนี้คงจะมีเงินเก็บมีรถราแล้วเนาะ
มีครับมีครับ
มีสบายๆแล้วนะครับ
ครับผม
ชีวิต คือชีวิต ล้มก็ต้องลุกขึ้นมาสู้เดินไปข้างหน้า
ครับ
ถูกไหมครับตอนนี้มีลูกกี่คนนะ
ถูกครับ ไม่มีครับ
เมียเหรอครับ
ไม่มีเหมือนกันครับ
กูจะหาสามีเหรอฮะทำไมไม่ยอมมี
<laughs>
อายุเท่าไหร่แล้วทำไมไม่ยอมมี
อ๋อตอนนี้ก็36แล้วครับ
นะพี่เล็กต้องหาคนมาช่วยใช้เงินพี่นะ
อ่า อ้าวจริงเหรอครับ
จริงๆมันเก็บมากมันไม่ได้ต้องหาคนมาช่วยใช้เงิน
อ๋อ ครับครับหามาช่วยครับหามาช่วย
ไปวันนี้เลี้ยงข้าวเที่ยงเลี้ยงข้าวเที่ยงผมก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับได้ได้ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับวันนี้ครับ
ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับผัมสวัสดีครับ
ขอบคุณคร บ เดี๋ยวพี่จะเลี้ยงข้าวเที่ยงเรา
ครับด้านหน้าเลยครับที่เต็นท์เลยครับ